มาเร็วลูกมาไปเยี่ยว10 โมงแล้ว รอนานแล้วฝนก็ตก
โอ้ย11 โมงกว่าแล้ว
มา รอไม่ต้องรอใส่เสื้อกันฝนก่อนไป ใส่หน้ากาก ก่อนกันฝน
ดูหางด้วย
แล้วก็ใส่เสื้อ
<laughs> ดูหาง
ขายก
ที่ตราดอะเนาะฝนก็ตกทั้งวันเนาะ
ขา ใส่เสื้อกันฝนไปฉี่ไม่ต้องรอแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยสบาย ขาข้างหนึ่งยกขาข้างหนึ่ง ยก ดีๆดิ ยกขาขาข้างหนึ่งเร็ว พอจะช่วยได้บ้างเล็กน้อยแต่ก็ดีกว่าเปียกฝนเนาะ เนาะ ฮะ
เต้บอกเอาที่พ่อสบายใจเลยครับ ฮะ
ไม่หรอกพ่อไม่อยากให้เต้เปียกฝน
เออ
เรื่องของเรื่องอ่ะ เต้ก็ไม่ค่อยสบาย
รีบไปรีบมานะเดี๋ยวทะเลถลายนะรู้เปล่า
ฝนตกนะเห็นป่ะ
รอก่อนรอก่อนเต้รอก่อน คอยก่อนมาคอยในนี้มานี่ มาคอยก่อนเออ
ไป เร็ว เร็วเลยตรงนี้แหละขี่ตรงนี้เลยลูก เร็ว